สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมสำหรับพวกเราชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ร่มบินไทยบ้านที่ทุกคนรู้จักกันดี หลังจากที่ฝึกนักบินใหม่มาอย่างยาวนาน ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้บินท่องเที่ยวกันเลย วันนี้ได้โอกาสปล่อยผีฮะ ไฟล์นี้ครูฝึกพาบินท่องเที่ยวครับผม โอเคฮะภาพรวมบรรยากาศทั้งหมดจะเป็นอย่างไร จะได้บินไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ตามไปชมกันเลยครับ สนับสนุนโดย วิชาญน้ำดื่ม อุปกรณ์พารามอเตอร์ ฮัมมิง ใบพัดพารามอเตอร์ สกุณา โอเคฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาบินท่องเที่ยวกันเลย และนี่คือยักษ์กาฬสินธุ์นักบินใหม่
ครับเลยเออ
ผู้กองบูมฮะนักบินจากเมืองเกินร้อย
มาแล้วครับ
ปรมาจารย์ประดุงสุดยอดครูฝึกจากทีมกาฬสินธุ์ครับผม สิ่งเล็กๆที่เรียกว่านักบินใหม่ยูฮูมันสุดยอดมากครับ ปิดท้ายด้วยสีกาฬสินธุ์สุดยอดครูฝึกไทยบ้าน ผู้สานฝันคนอยากบิน เมื่อขึ้นมาแล้วก็วาดลีลากันเลยฮะ หลังจากที่ช่วยครูฝึกฝึกนักบินใหม่อยู่ภาคพื้นมาเป็นสัปดาห์ ตอนนี้ก็ได้เวลาปลดปล่อยกันให้เต็มที่ อยากบินท่าทางแบบไหนนะฮะก็จัดได้เลยตามสบาย
แรงครับแรงครับเครื่องนี้
โอเคฮะได้เวลาบินท่องเที่ยวนำทริปโดยครูฝึกของพวกเรา แต่เมื่อผ่านไปแป๊บเดียวนะฮะลูกศิษย์ก็แซงครูฝึกออกนำเที่ยวไปก่อนแม่ก็ร่มมันแรงก็ต้องขอไปครูฝึกมาณที่นี้ด้วยครับผม จุดแรกที่เรามุ่งไปเที่ยวคือหาดดอกเกด ก็บินตามสันเขื่อนกันไปเรื่อยๆ ซึ่งบรรยากาศวันนี้ก็ลมดีลมเนียนแถมยังเย็นสบายมากๆอีกด้วยครับ และนี่คือหาดดอกเกด จุดถัดไปคือสปริงเวย์แล้วก็สันเขื่อนลำปาว ตอนนี้สิ่งแรกที่เรียกว่าการห้ามเอาโทรศัพท์มาท่องโลกโซเชียล ไปกันต่อครับสำหรับสวนสะออน และนี่เลยฮะสวนสะออน และนี่คือวิวที่สวยถัดจากสวนสะออนออกมา ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยฮะ บรรยากาศแบบนี้ไม่อยู่บนท้องฟ้าก็ช่างฟินจริงๆครับ ใกล้มืดแล้วฮะได้เวลาบินกลับ ซึ่งเราก็จะบินข้ามเขื่อนแบบยาวๆกันไปเลย ซึ่งการบินข้ามน้ำก็ต้องมั่นใจในเครื่องของตัวเองมากๆฮะ ถ้าเครื่องยนต์ไม่ชัวร์ก็ไม่แนะนำให้บินข้ามน้ำครับผม เพราะถ้าเครื่องขัดข้องหรือดับขึ้นมาก็ลงน้ำเต็มๆ ขากลับก็นำทริปโดยผู้กองบูม ร่มเร็วสุดก็บินหนีกลับได้เร็วที่สุดครับ ซึ่งตอนกลับแสงสุดท้ายที่สะท้อนมาจากดวงอาทิตย์ก็ช่างงดงามจริงๆ น้อยคนนักที่ได้ลอยอยู่กลางน้ำและได้สัมผัสบรรยากาศสวยๆแบบนี้ กลับมาถึงสนามกันแล้วครับ ได้เวลา landing บรรยากาศภาพรวมของวันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าฟินสุดๆ พบกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ